พี่สิงโต พี่ดวงใจ ฉันมีเรื่องอยากคุยกับพวกพี่หน่อย
แกสารภาพรักกับดอกแก้วแต่ดอกแก้วเงียบมาก
ใช่ ถ้าทางดอกแก้วดูเฉยเมย ฉันว่าฉันควรอกหักแล้วล่ะพี่
ฉันว่าบางทีดอกแก้วเขาอาจจะตกใจก็ได้นะเว้ยที่จู่ๆแกไปสารภาพรัก
มันก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนี่แค่เริ่มต้น
เราจะให้ฉันทำยังไงอะพี่
ทำไมแกซื่อแบบนี้วะ ถ้าอยากให้ผู้หญิงรักแกก็ต้องตื้อสิวะ ใช่ไหมดวงใจถ้าตื้อมากๆอ่ะผู้หญิงจะใจอ่อน
ตื้อมากๆก็รำคาญไง นี่เสือ เรื่องแบบเนี้ย ไม่ควรมาคุยกับสิงโตหรอกนะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความอย่างที่ฉันพูดนั่นแหละ จะชนะใจผู้หญิงแต่มาคุยกับผู้ชาย แล้วก็ผู้ชายแบบนายเนี่ย
ผู้ชายแบบฉันมันทำไมฮะ
ก็ผู้ชายแบบนายเนี่ยมันแข็งทื่อแล้วมันก็ไม่โรแมนติกเลย
นี่ เธอหยุดเลยนะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาต่อว่าฉันตอนเนี้ย พวกเราต้องช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงให้ดอกแก้วหันมาชอบไอ้เสือ
จะจีบผู้หญิงอะนะ มันก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบร้อนและที่สำคัญนะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าผู้หญิงเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร อะไร
ฉันให้เธอ
ให้ฉันเนี่ยนะ
ก็ ฉันเห็นว่ามันยังสวยดีจะทิ้งไปมันก็กระไรอยู่
โถไอเราก็นึกว่าให้ด้วยใจ ที่ไหนได้เสียดายของ
เดี๋ยวก่อนดวงใจเดี๋ยวก่อน เธอไม่ต้องพูดมากหรอก รับไว้เถอะ
รับก็ได้
ฉันไปก่อนนะ
BUGABOOINTER